นอนศาลาหลับตาแม่สิกอม นอนอูแก้วนอนแล้วแม
วันครอบค่รัว
สิกวย
ถือว่าเป็นวันสำคัญ เพราะว่าครอบครัวนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบของสังคม ที่ทำให้พวกเฮาเอง โดยเฉพาะยิ่งสังคมของคนไทย ซึ่งอยู่ในลักษณะของความผูกพันของครอบครัวนั้น เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้กับประเทศไทยของเฮานั้นครับมีความสุขอยู่จนถึงปัจจุบัน ในเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นเทศกาลของครอบครัว แล้วก็เทศกาลของผู้สูงอายุ แล้วก็สืบทอดในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี การสร้างความอบอุ่นให้กับ ครอบครัว บ่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย พ่อแม่หรือว่าลูกหลาน ในโอกาสวันสงกรานต์ซึ่งทุกๆปีนั้น ก็หมายถึงว่าทุกๆคนในครอบครัวจะมาร่วมกัน เพื่อที่จะขอ โอกาสในการขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ และก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มอบพรให้กับลูกๆหลานๆนั่นคือขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีอยู่เป็นประจำ ผมเชื่อว่าสังคมไทยของเฮาอยู่จนถึงปัจจุบันได้ก็เพราะว่าครอบครัวนี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นในเทศกาลสงกรานต์ และเป็นเทศกาลที่มอบความสุขให้กับทุกๆคนแล้ว ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่จะมอบความอบอุ่นให้ครอบครัวเช่นเดียวกัน ในนามของชาวไทยทุกๆคน ผมเชื่อว่าขนบธรรมเนียมประเพณีนี้จะสืบทอดและก็รักษาเอาไว้ เพื่อให้สังคมไทยของเราเป็นสังคมที่อบอุ่นตลอดไปครับ
คนดีแม่ให้มีใจกว้างขวาง คนทั้งปวงน่ะสิย่อยกเจ้า ยามกินข้าวให้คิดถึงคุณควาย พระอิศวรเพิ่นจึงมาผายโพด